Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอดอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยแอดก็มีซีรีส์ดีๆมาแนะนำให้ทุกคนได้ไปลองดูกันอีกแล้วละค่ะ เป็นซีรีส์ที่พระเอกกับนางเอกที่ถูกต้องไม่เกรงกลัวใครหน้าไหนแม้แต่ฮ่องเต้แคว้นค่ะ ต้องบอกเลยว่าพระนางคู่นี้เนี่ยเกิดมาตึงคู่ค่ะเหมาะสมที่จะเป็นคู่กันที่สุด พบกับความบันเทิงระหว่างขันทีปลอมกับนางสนมวังหลังในซีรีส์เรื่องเล่ห์ลวงรักต้องห้ามนั่นเองค่ะ Everybody ซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็เป็นแนวพีเรียดการเมืองเข้มข้นนำแสดงโดย wanghediและเฉินอวี่ฉีค่ะ เรื่องราวจะพูดถึงความรักต้องห้ามของขันทีปลอมเรืองอำนาจ อย่างเซียวตั๋วและนางสนมวังหลังปู้อินโหลค่ะ เซียวตั๋วของเราเนี่ยไม่ใช่ขันทีธรรมดานะคะ และเขาเนี่ยก็ปลอมตัวเข้าวังมาสวมรอยเป็นน้องชายฝาแฝดที่ถูกสังหารในวังค่ะ การมาของเซียวตั๋วคือการมาแก้แค้นให้น้องชายฝาแฝดค่ะเปิดเรื่องมาเนี่ยเซียวตั๋วของเราก็มีอำนาจเยอะมากแล้วนะคะ เนื่องจากเป็นขันทีที่ว่าราชการแทนฮ่องเต้ที่ประชวรค่ะ มีตราประทับด้วยเลยสามารถคุมอำนาจในวังได้ทั่วถึงเลยค่ะทุกคน ฝั่งนางเอกนะคะ พระสนมปู้อินโหลเป็นลูกอนุของราชครูปู้ เป็นพระสนมที่ไม่มีบุตร ตอนที่ฮ่องเต้หยวนเจินสวรรคตนางเอกเกือบโดนฝังร่วมเพราะเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะ นางเอกนะคะก็ทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชีวิตรอดออกไป แต่แน่นอนค่ะในวังเนี่ยมีคนที่อยากจะให้นางเอกของเราหายไปนะคะ เพื่อส่งเสริมอำนาจของตระกูลตัวเองค่ะ นางเอกเนี่ยเกือบโดนแล้วนะคะ เพราะต้องเข้าหอคอยสถูปเจดีย์เป็นการสังเวยชีวิตตัวเอง แต่แล้วนะคะฟ้าก็ได้ลิขิตทำให้ขันทีเซียวตั๋วเนี่ยมาช่วยนางไว้ได้ทันค่ะ พอนางเอกโดนช่วยแล้วนะคะ ด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยเซียวตั๋วมีอำนาจสูงสุดในวัง ปู้อินโหลนะคะ ก็เลยต้องเกาะขาทองคำอย่างเซียวตั๋วเนี่ยเอาไว้ก่อนนะคะ แต่เนื่องจากทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาทันเหลี่ยมกันมากค่ะ สุดท้ายทั้งคู่เนี่ยก็ตกหลุมรักกันในที่สุดค่ะทุกคน เรื่องนี้นะคะ คู่รักคู่นี้เนี่ยคือศีลเสมอกันสุดๆเลยค่ะ ฉลาดทันกันมากๆ เวลารักกันก็คือรักกันมากๆนะคะ แอดชอบ character ของพระสนมปู้อินโหลมากๆเลย คือพระนางพร้อมบวกมากนะคะ ฉากที่ fight กับฮ่องเต้เนี่ยคือสุดเลยค่ะ ถึงจะเป็นฮ่องเต้ใช่ว่าจะตบพระสนมได้ฝ่ายเดียวนะคะ ก็ตบคืนไปเลยแบบตัวแม่ตัวมัมของวังหลังนะคะ พระเอกก็ฉลาดไม่โดนหลอกง่ายๆนะคะ และคลั่งรักนางเอกสุดๆไปเลยละค่ะ เรื่องนี้นะคะ เนื้อหาเนี่ยเหมือนจะเครียดนะคะ เพราะเป็นแนวชิงอำนาจในพระราชสำนักค่ะ แต่ซีรีส์เนี่ยเขาไม่ปล่อยให้คนดูเครียดเลยค่ะ เขาจะแทรกมุกมาให้คนดูรู้สึกตลกและทำให้คนดูเนี่ยไม่เครียดเกินไปนะคะ ดูแบบมีความสุขค่ะ แต่บางฉากเนี่ยก็มีความ dark อยู่นะคะ บางฉากที่เป็นฉากการล่าสังหารเนี่ยก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกัน ฉากลุ้นเอาตัวรอดในวังของนางเอกเนี่ยก็คือสนุกมากๆเลยค่ะ เป็นซีรีส์ที่ดูแล้วไม่เบื่อแน่นอนค่ะ ก็ใครที่อยากจะร่วมลุ้นไปกับคู่รักคู่เหลี่ยมคู่นี้นะคะ ว่าทั้งสองคนเนี่ยมีจุดจบยังไง ก็สามารถดูได้ในเรื่องเล่ห์ลวงรักต้องห้ามเลยนะคะ มีทั้งใน iQIYI และ WeTV เลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าบันเทิงทั้งวังหลังแน่นอนเลยค่ะทุกคน ก็ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของแอดด้วยนะคะ หากวันนี้มีการผิดพลาดประการใดแอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ No Why No Life ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะทุกคน